อาจารย์จะให้เราเนี่ยกลับไปที่ตัวบัตรสะสมแต้มตรงนี้นะในบัตรสะสมแต้มอ่ะเราก็คลิกเข้าไปที่บัตรสะสมแต้ม ในบัตรสะสมแต้มตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัว คิว อาร์ code เนาะที่ชื่อมีมีปุ่มที่ชื่อว่า print คิว อาร์ code อาจารย์จะให้ทำตัว print คิว อาร์ code เนาะเป็นแบบหนึ่งแต้ม แล้วก็เป็นแบบสามแต้มนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เวลาเขาสแกน คิว อาร์ code ตัวที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็จะสะสมได้ทีละหนึ่งแต้ม แต่ถ้าสมมติเขาสแกน คิว อาร์ code สมมติว่าเขามาซื้อสมมติว่าเอ่อหนึ่งแต้มเนี่ยเท่ากับห้าสิบบาท ถ้าเขาซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็จะมาเราก็จะเอาตัว คิว อาร์ code นะคะที่เป็นแบบสะสมแบบสามแต้มเนี่ยก็คือให้เขาอะให้ลูกค้าของเราเนี่ยทำการสแกน คิว อาร์ code นะคะอ่ะทีนี้วิธีการนะคะเราก็ไปคลิกนะคะที่ปุ่ม print คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะเราก็เราก็ไปคลิกที่ปุ่มนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะคลิกเข้าไป เขาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะที่ชื่อว่าปุ่มสร้างใหม่ เราก็คลิกเข้าไปเลยที่ปุ่มสร้างใหม่ ที่ปุ่มสร้างใหม่ตรงนี้นะคะ อาจารย์จะไปกดเป็นหนึ่งแต้มไปพิมพ์นะคะไปตั้งชื่อ คิว อาร์ code ตรงนี้ว่าเป็นหนึ่งแต้ม แต้มที่แจกตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งแต้มที่แจกนะ เพราะว่าพอเวลาที่ลูกค้าค่ะเขาสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะสะสมตัวนี้เพียงแค่หนึ่งแต้มนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะกำหนดวันหมดอายุได้นะคะ ในที่นี้อาจารย์ขออนุญาตไม่ได้กำหนดนะคะอ่ะเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปคลิกที่ปุ่มบันทึกแล้วแสดงไฟล์ อาจารย์ก็คลิกเข้าไป เขาจะมีรูปแบบนะคะของการให้แสดงตัวของ คิว อาร์ code นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะคะ เป็นแบบแนวนอน แนวตั้ง แล้วก็เป็นแบบ คิว อาร์ code ในที่นี้อาจารย์จะเลือกที่เป็นแบบเฉพาะ คิว อาร์ code อย่างเดียวนะคะ อาจารย์ก็ไปคลิกนะคะที่ที่ภาพที่สามนะคะ ที่เป็น คิว อาร์ code นะคะอ่ะเขาก็จะให้เราอ่ะดาวน์โหลดออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในตัว คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ อันนี้คือมันก็จะดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อาจารย์จะขออนุญาตเอาไปวางไว้อยู่บนเอ่ออยู่บนเดสก์ท็อปกันแล้วกันนะคะ เราจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์จะเปลี่ยนชื่อตัว คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นแบบหนึ่งแต้มแบบนี้นะ อาจารย์จะเปลี่ยนชื่อเป็นแบบเป็นแบบหนึ่งแต้มแบบนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้ามาทำการสแกน คิว อาร์ code นะคะนะคะก็จะเก็บสะสมได้หนึ่งแต้ม เสร็จแล้วอาจารย์จะไป นะคะสร้างนะคะในส่วนของ คิว อาร์ code ที่เป็นแบบสามแต้มบ้างนะถ้าสองแต้มเนี่ยเราก็อาจจะให้เขาสแกนสองครั้งได้แต่ถ้าสามแต้มเนี่ยนะคะก็คือมันก็จะเริ่มเยอะละเนาะสแกนสแกนสแกนเราก็เลยอาจจะทำเป็นแบบเหมือนเป็นสามแต้มอย่างเงี้ยค่ะให้เขาสแกนครั้งเดียวแล้วก็ให้สะสมอะไปเลยทั้งสามแต้มอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็จะมาในการทำ คิว อาร์ code แบบสามแต้มนะคะอาจารย์ก็มาทำการคลิกที่ปุ่มสร้างใหม่ตรงนี้นะคลิกที่ปุ่มสร้างใหม่ เสร็จแล้วตรงนี้อาจารย์ก็มาพิมพ์ตรงนี้ค่ะเป็นสามแต้มแบบนี้นะเป็นสามแต้ม อ่ะสามแต้มแบบนี้นะ แล้วก็มากำหนดในส่วนของแต้มที่แตกตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็ไปกำหนดตรงนี้ เป็นสามแต้มนะเหมือนกันเลยนะเป็นสามแต้ม เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาคลิกที่ปุ่มบันทึกแล้วแสดงไฟล์อาจารย์ก็มาคลิกตรงนี้เลยบันทึกแล้วแสดงไฟล์ อ่ะรอสักครู่นะคะเสร็จแล้วก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือเราอ่ะก็จะไป ดาวน์โหลดเฉพาะในส่วนของตัวของ คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ อ่ะตัวนี้นะ เป็นตัวนี้อาจารย์จะ copy เอามาวางไว้บนเพจบนเดสก์ท็อปนะคะเพื่อจะได้ test ในส่วนของการแลกแต้มของเรานะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาเปลี่ยนชื่อเนาะตรงนี้เป็นแบบสามแต้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอ่ะจะมี คิว อาร์ code นะคะอยู่ด้วยกันสองตัว ตัวแรกเนี่ยนะคะก็คือเป็นแบบ สแกนแล้วเนี่ยก็คือจะเก็บหนึ่งแต้ม ตัวที่สองนะคะพอสแกนแล้วก็คือจะเก็บเป็นสามแต้มนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้ ใน สมมุติว่าในส่วนของลูกค้านะเวลาที่เขามาทำการสแกนนะคะในตัวของแต้มตัวนี้อันนี้อาจารย์ย่อขนาดให้เล็กๆลงนิดนึงนะคะอ่าแบบนี้นะ อ่ะ นี่นะคะอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ก็มาทำการสแกนนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวโทรศัพท์นิดนึงนะคะ ในการสแกนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะสแกนแบบเปิดกล้องโทรศัพท์สแกนก็ได้นะคะมันก็จะเข้าไปในส่วนของการสแกน สะสมแต้มให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะเราอ่ะก็สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถที่จะเข้าไปในไลน์ค่ะก็จะสามารถที่จะสแกนได้อ่ะสมมุติว่าอันนี้นะคะอาจารย์ก็เอาโทรศัพท์ของอาจารย์เนาะมาทำการสอบนะคะสแกนสแกนตัวนี้นะคะไม่ทราบไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะอาจารย์เอาใหม่นะคะ ในตัวของโทรศัพท์ของอาจารย์ตัวนี้นะ อ่ะ อาจารย์เนี่ยนะคะก็มามากดในส่วนของตัวกล้องถ่ายรูปตรงนี้นะเห็นไหมในกล้องถ่ายรูปตรงนี้ค่ะนะคะอาจารย์ก็จะมากดสแกนนะคะตัวนี้นะคะมันก็คือจะขึ้นในส่วนของการเปิดในไลน์ตัวนี้อาจารย์ก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จแล้วอะค่ะมันก็จะทำการสแกนนะคะตรงนี้นะ สแกนไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะคะมันก็คือจะได้รับขึ้นมาว่าคุณได้รับหนึ่งแต้มตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยมันก็คือจะขึ้นมาตัวเนี้ยคือเป็นหนึ่งแต้มแบบนี้นะ ทีนี้เอาใหม่นะคะเราอะทำตัว คิว อาร์ code ที่เป็นแบบสามแต้มเอาไว้ด้วยแบบนี้นะคะ ในแบบสามแต้มอาจารย์ก็ทำเหมือนกันถ้าสมมติเราอยู่ในตัวของบัตรสะสมแต้มอยู่แล้วอะค่ะ ทางด้านล่างตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาคลิกที่ปุ่ม get ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นะคะสมมุติว่าอาจารย์กดนะคะที่ปุ่ม get สมมุตินะคะอาจารย์กดที่ปุ่ม get ตรงนี้นะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย ปึ๊บนะคะอ่ะเสร็จแล้วอาจารย์ก็มาสแกนตัว คิว อาร์ code นะคะดูดูโทรศัพท์ทางด้านซ้ายมือของอาจารย์นะคะ มันก็จะทำการสะสมแต้มตรงนี้เห็นไหมคะขึ้นมาว่าคุณอ่ะได้สะสมแต้มตรงนี้เป็นสามแต้มนะคะแล้วก็พออาจารย์ก็กดปุ่มเสร็จสิ้น เห็นไหมว่าตรงนี้นะคะมันก็คือจะมีเป็นรูปหมีบาวตัวนี้ค่ะที่แสดงเปรียบเสมือนกับเป็นตัวสติกเกอร์ค่ะในการเก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติว่าแล้วลูกค้าคนนี้สมมุตินะถ้าเขาว่าเก็บสะสมแต้มสมมุตินะ มาสแกนอีกครั้งหนึ่งมาซื้อสินค้าของร้านค้าของเราอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ก็กด นะคะเพื่อที่จะสแกนตัว คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเขาจะได้เขาจะได้เอ่อของรางวัลแล้วนะเขาจะได้ของรางวัลแล้วนะคนนี้ก็จะได้ละอ่าได้รับนะคะหนึ่งแต้มปุ๊บนะคะกดอ่าเห็นไหมคะได้รับของรางวัลแล้วนะเนื่องจากได้ครบห้าแต้มนะคะเราก็กดปุ่มตกลงไป แบบนี้นะแล้วก็ไปดูบัตรแลกของรางวัล ลูกค้าค่ะมันก็คือจะขึ้นตัวปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะคะเราก็ไปกดดูนะคะเพื่อดูแลกของรางวัลเห็นไหมที่เราสร้างเอาไว้นะคะก็คือแลกผักได้ ศูนย์จุดห้า กิโลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกค้าก็เอาตัวเนี้ยมาให้ที่ร้านค้านะคะก็พอแลกไปแล้วอะค่ะตัวของร้านค้าเองก็จะต้องมากดปุ่มตรงนี้นะก็คือเปลี่ยนสถานสถานะบัตรตรงนี้ก็คือเป็นใช้แล้วอาจารย์ก็กดไปแบบนี้นะ พออาจารย์กดไปแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะร้านค้ากดไปละแล้วก็กดปุ่มใช้ตรงนี้ นะก็จะถือว่าตัวบัตรตัวนี้นะคะได้ทำการแลกของรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว เวลาที่ลูกค้าคนนี้เขาจะมาดูใหม่ในส่วนของบัตรสะสมแต้มเขาก็มากดคลิกในส่วนของบัตรสะสมแต้มเนี่ยตรงนี้ได้เลยแบบนี้นะอ่ะ ก็จะเห็นว่าตัวของนะคะสินค้าตรงนี้นะก็คือในส่วนของบัตรสะสมแต้มตรงนี้ นะคะก็จะครบละเคลียร์ละในส่วนของห้าแต้มเสร็จแล้วลูกค้าก็ต้องมาเก็บสะสมตรงนี้ค่ะต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นลักษณะของการสร้างบัตรสะสมแต้มใน ไลน์ Official Account ค่ะ